ย ฉันนี่มันจนจริง ๆ เลย อยากจะรู้มากเลยว่ามันมีงานอะไรให้ทำบ้างเนี่ย เฮ้ย งั้นฉันฆ่าแกะเล่นแล้วกัน น่าเบื่อ ทำร้ายสัตว์ผิดศีลข้อที่ 1 เลย ฉันน่าเบื่อจะตาย โอ้ย เอ้า อันนี้ Minecraft อะไรเนี่ย แผนที่เออช่างมันฆ่าสัตว์เพื่อความภูมิใจก่อน บาม บาม โอ้ย ผู้ติดตามแล้วก็น้อยนะเนี่ยโอ้โห มีแค่หนึ่งคนเองทำไม เฮ้ยเรื่องตีหมูอะเอ้ย ทุกคนเดี๋ยวฆ่าหมูตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเข้าร้านอะไรดีกว่า เจอร้านอะไรแบบๆอย่าจูบไอ้หมู อย่าจูบ อย่าจูบไม่ใช่โฟซาเกนไม่ใช่โฟซาเกนอย่าจูบ อย่าจูบ มาเป็นอาหารให้ซะดีๆ อย่าจูบ บอกกูแล้วว่าอย่าจูบ บอกว่าอย่าจูบ โอเคแตกเว้ยอยากรู้เหมือนกันว่าร้านนั้นคืออะไรหิวจังเลยงั้นเฮ้ยอันนี้ร้านขายของดิบเนี่ยนะเฮ้ยโคตรดี เฮ้ยอโปตกใจหมดเลยไปปิดประตูผีผีผีเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮียมัวสวยไปเลย
เออ ขอโทษนะโป อันนี้โปนายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ฉันมาครับ
ครับของที่นี่
ขอหินหน่อยเปล่า
เออฉันไม่ได้มีหินดิ ฉันคนจนเว้ย ฉันซื้อ pickaxe ยังไม่ได้เลย
งั้นนายก็เอาอันนี้ไปนี่กันนะ
เฮ้ยกล่องโคตรดี ฉันอยากรู้จังเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่าขุดให้ฉันนั่นดิ
เนี่ย pickaxe เปาเราไปหน่อย
นายทำอะไรฉัน
เราไปหน่อยเปา
ยัง
โอ้ยเนี่ยโคตรเยอะเลย
เฮ้ยโปแต่ตอนนี้ตอนเช้า ฉันว่าเดี๋ยวฉันจะไปนั่นก่อนได้ไหมอ่ะ
เอา
งานเริ่มตอนไหน
จะลงอีกแย่งเปา
ฮะ
กับดักอีกแยะ
ออกไป ฉันว่าฉันจะขึ้นแล้ว ฉันช่วยนายสร้างร้านได้ไหมอ่ะ
ได้
เฮ้ย อันนี้ร้านใครเหรอ ไม่ใช่ร้านนายใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
นายมาทำร้าน นายมาทำงานใช่ไหม
ใช่
ทำมากี่วันแล้ว
3 วัน
ฉันว่านายนี่ขยันเหมือนกันนะเนี่ยนายบอกว่านายอยากได้ pickaxe ใช่ไหม
ใช่แต่ฉันจะคราฟอยู่นะ
เฮ้ยมัน craft ได้ด้วยเหรอฉันมึงรู้
เออ
อ๋อ แกมันเอานี่ไหม
นายก็จนนี่
เออฉันจนอยู่แล้วนายมีเงินกี่บาทล่ะ
ฉันมีแค่101เอง
โอ้โห101แบ่งข้าวกินบ้างดิโอ้โหนายบอกตัวเองจนไง อยู่ดีก็มาบอกว่า ไม่มีเงินโอ้โหตั้ง101แบ่งกันกินบ้างเด้โหอะไรอ่ะ
มันไปซื้อชุด ซูชิได้
จริงเหรอไอ้นี่อยากทำงานเป็นอะไรเนี่ย
เป็นคนหนัก
คนหล่อ คนเทพอะดิเทพพงงาม
เทพเขมร
เสร็จใช่ไหม
ใช่
บราบ บราบ บราบเดี๋ยวฉันขอลองไปดูข้างในหน่อยนะ อุ้ยโคตรเทพ
นายลอง
อันนี้มาทำไมล่ะ
เอา
โอเคฉันเข้ามาแล้ว เฮ้ย
อัมป้าเดี๋ยวเราค้าไม่นายนะ โอเค เดี๋ยวฉันค้ำหนังสติ๊ก
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเก็บในกล่องมันคือทรัพย์สินของร้านใช่ไหมอะโป
ใช่
เออเอ้ยแต่ร้านนี้มันขายของอะไรอ่ะ
ขาย หมูไอ้นั่นอ่ะ
โอ้ยฉันว่าฉันจะเก็บของ พอจะมีเนื้อให้ไหมใช่ไหมอาโปถามเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่มันก็มีเนื้อเยอะเนี่ย
เฮ้ยแต่
ฉันขายของดิบนะ
จริงเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ร้านนายใช่ไหม
ของดิบก็กินได้เหมือนกันนะ
เฮ้ยฉันอยากลองกินหน่อยได้ไหม
กินได้เลย
เจ้าของร้านไม่ด่าผมใช่ไหม
ไม่ได้หรอก
สรุปว่าไม่ด่าปุ๊บ กินปุ๊บด่าเลยโอ้ย ฉันว่าเดี๋ยวฉันไปพักดีกว่าเจ้าของร้านเดี๋ยวโปนายไปขออนุญาตเจ้าของร้านหน่อยนะ งั้นอาโปนายไปขอให้หน่อยดิงั้นเดี๋ยวฉันจะรอฟัง โอ้ยมีอะไรเหรออาโป
ผม ครับ ผมมีเรื่องจะมาบอกครับมีคนจะมาสมัครงาน
ชื่อว่าอะไรเหรอ
ชื่อว่าอ่างเปานะครับ
อังเปาคือใครเชิญเขาเข้ามาดิ
โอเคครับเดี๋ยวผมเชิญเขามาครับ
ฉันอยากจะรู้มากเลยว่าอาโปคุยอะไรหัวหน้าเนี่ย
อ่างเปามาแล้ว
อะไรเหรอ หัวหน้าเชิญฉันไปเหรอ
ใช่ฉัน
เอ้ย
ก็จะแต่งงานกับแกด้วยเอาดอกไม้ไปเลย
ไม่ใช่ iron golem อย่ามาทำแบบนี้มันไม่ดีเว้ย
มีเสียงสติ๊กไหม เขาตัดไม้หน่อย
งั้นเดี๋ยวฉันขอเข้าไปในร้านนะ
โอเค ไงครับ
เอ้ย
อ่างเปาเป็นไงบ้างอ่ะ
เอ้ยฉันว่าฉันสมัครงานไม่ได้ก็บ้าเลยดิหัวหน้าฉันสมัครงานแต่เขาบอกว่าฉันสามารถสมัครงานได้ตอนคืนนั้นดีใจไหมเนี่ย
ดีที่
เอ้ยแต่เอ้ยแล้วมันมีชั้นบนได้ไงเนี่ย โอ้โหร้านสวยเหมือนกันนะงั้น แต่เขาบอกว่าต้องฆ่าสัตว์เยอะๆนะเพราะว่าร้านนี้มันเพิ่งเปิดอ่ะ คือฉันก็ไม่ค่อยชอบฆ่าสัตว์ด้วยดิ
มันก็ต้องฆ่าสัตว์จริงๆ
งั้นเดี๋ยวฉันขอดาบได้ไหมเราโต๊ะครับฉันขอวางไว้ตรงนี้ได้ไหม
ได้ อังเปาเดี๋ยวฉันเป็นหนึ่งนะ อังเปา
ฮะ
งั้นเดี๋ยวนายรอฉันก่อนนะโอเค
เขาบอกว่าให้งานเริ่มตอน1 ทุ่มเฮ้ยไม่ใช่2 ทุ่มขึ้นไปดิจริงปะ ทุกคนก็ผมจะ
อังเปารอ
ย้ายไปตอนนั้นเลยนะผมจะไปพักก่อนทุกคนฝากมองดูผมด้วยล่ะไปพักก่อนแล้วกัน เอ้ย ก่อนที่จะไปพักมันก็ต้องมีลำบากหน่อยหัวหน้าบอกว่าอย่าเพิ่งไปพักไม่งั้น เดี๋ยวนั่นทุกคนจะตกงานเพราะว่าต้องมาฆ่าสัตว์โอ้ยเฮ้ยแกตายเลย ไงเนี่ย เขาบอกว่าหาเนื้อสัตว์มาให้เยอะๆนะอย่าหลงป่า เรื่องหลงป่านี่ผมถนัดเลยใช่ไหมโบ เปานี่หลงประจำอ่ะอโบคิดยังไง ใช่ไหมโบ ครับของอยู่
ฉันว่านายเป็นหลงป่าจริงแหละ
เออฉันก็ว่าจริงนะเฮ้ยแต่โบ
อ่ะ
นายจะให้ฉันฆ่าแกะกี่ตัวเนี่ย
อ่ะ
นายจะให้
นี่เหรอ
ฮะ infinity
ใช่
ฉันคงไม่ฆ่านะมั้งวันนี้
ตายก่อนมั้ง
ไม่คือถ้าใช้โอ้ย เอ้ยเจอ creeper เว้ยไอ้อาโบฉันว่าฉันจะขุดหินไปแกล้ง creeper ขุดดินไปแกล้ง creeper หน่อยแล้วกัน ไม่อยากให้ creeper ปรากฏตัว ตอนเดี๋ยวร้านเราระเบิด ในโลก Minecraft เนี่ยมันจริงๆอยู่นี้ Shut up ไม่ได้อยากได้ยิน ไม่สงสาร creeper ทั้งนั้นสงสารอย่างเดียวสงสารล้างพังแล้วตกงาน เฮ้ยโบเห็นเขาบอกว่าเนื้อวัวมันราคาแพงจริงไหมอ่ะ
จริง
นายมาฆ่าหน่อยดิฉันไม่รู้วิธีฆ่าวัว
โอเคเดี๋ยว ฉันฆ่าไปนะก่อน
นายจะฆ่าอะไรกันนะกันหนาเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้เสียให้เลย
ฮะ
ขอหินหน่อยมีหินไหม
ไม่มีหินมีแต่หนังแก่ปะล่ะ
โอเคมีหินอยู่
เรียบร้อยหนังวัวกินแล้วมันขี้ เฮ้ยเฮ้ย1 ทุ่มเร็วจิอาโบ1 ทุ่มเร็ว ดีใจเหรอ
เออก็ดี
แต่ฉันดีใจนะมันคืองานครั้งแรกของฉันน่ะ เฮ้ยแต่ฉันหิวมากเลยนะ อุ้ยสัตว์เยอะจังเลยโอ้ยอังเบา โอ้โหหัวหน้าตะโกนมาซะดังเลยครับอะไรครับ น้อยอ่ะกลับมาได้แล้วฆ่าหมูตัวนั้นเสร็จแล้วค่อยกลับมานะ เดี๋ยวฉันจะกลับบ้านแล้วงั้นเดี๋ยวให้อาโปจัดการนะอาโปบอกอังเปาด้วยไว้กลับมา
อังเปากลับมาด้วยนะ
โอเคเข้าใจแล้วงั้นเดี๋ยวฉันกลับไปตอนนี้เลย เอ้ย ได้เวลาเริ่มงานแล้วไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกันอะไรก็บายบาย ไงอาโป นายคิดยังไงเนี่ย
ฉันขอเมล็ดหน่อย
ฉันว่าแต่ฉันว่านายก็ใส่ชุดแบบนี้เดิมอยู่แล้วนะ
ใช่
แล้วนายมาปลูกผักอะไรตรงนี้เนี่ย แล้วเราขายของดิบไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่อังเปา มันขายนั่นด้วยไง
ข้าว
เฮ้ยข้าวเหรอ
เออ
เออฉันลืมไป
นายช่วยหาเมล็ดด้วยดิ
นี่มาเนี่ยเจอแล้ว
ไหนขอหน่อย
ฉันเจอแล้วนี่ไง
โอเคเปล่า
ต้องตัดหญ้ามาเยอะ เรียบร้อย เรียบร้อยเจอแล้วเจอแล้ว
เอาดอกไม้ไปวางด้วย
ใช่จริง ร้านนายนี่มัน ไม่ใช่ร้านนายดิ คือฉันถามหน่อยนะอันนั้นคือร้านใคร
คือร้านอะไร
อะโบนี่นายก็ดีเลยเหมือนกันเนี่ยทำงานครั้งนี้ครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่3 วันแล้ว
เอ้ยทำงาน3 วัน
โคตรหลอนเลยอ่ะฉันไม่อยากทำอ่ะ นายทำเป็นเพื่อนฉัน
ไอ้หมูอย่ามายุ่งเอาโบฟังหน่อย
โอเคได้ ให้บ้าดอกไม้นี่
โอ้ยติดกำแพงแบบนี้ชอบเลย ไปเลยไปเลย งั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนงั้นเดี๋ยวเข้างานเลยทุกคนไปกันเลย อะโบ ฉันว่านั่นนะ ฉันว่าฉันอยากทำอะไรอ่ะ
นายขี้อะไรของนายนี่โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร
ฉันขอสเต็ก หมู
หมูใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่
เข้าร้านมาแล้วไม่ใช่เขาตรงนี้ครับลูกค้าไปตรงนู้นเลยครับ เดี๋ยวลูกค้าต้องการอะไรครับ
ลูกค้าต้องการคนรอครับ
โอ้ยคนหล่ออยู่ดีครับลูกค้า คนหล่ออยู่ดี โอเคครับนี่ครับ
ฉันต้องการคนที่
สเต็กหมู
ฉันไม่ชอบคนที่สีม่วง
เอ้ย
ฉันไม่ชอบคนสีม่วง เปลี่ยนชุดเร็วนี่
ฉันต้องเปลี่ยนชุดอีกแล้วใช่ไหมนะ
ใช่ พวกแกหน้าตาเหมือนกีเลย
ฉันเปลี่ยนชุดของอโปแล้วกันไปของอโปแล้ว
ซื้อตอนนี้กูก็อยู่ยอดดอยเลยนะ73640นะ
เฮ้ยฉันว่าฉันไม่น่านะ
มันเยอะสุดวันนี้73700
ฉันต้องการแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลเหรอครับ
ใช่
แอปเปิ้ลเดี๋ยวมาให้ครับ โอ้โห
แอปเปิ้ลก็อยู่ในบ้านจะไปกวนเลยเนี่ย จะซัดเลย
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับขออภัยครับ นี่ครับแอปเปิลครับแล้วเป็นแอปเปิลลูกแบบไหนครับ
สองลูก
สองลูกใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ครับ
ตีทำไมเนี่ย
เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
โอเค
โอเคโอเคโบโบครับไปก่อนเลยครับ
ไอ้ม่วงเหรอม่วงที่ไหน
ไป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 ชิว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 ออกไปจากร้านผมเลย
ยายา
ชิวชิวหวังว่าโบจะกลับมานะ
ตูด
อโป โอ้ย หวังว่าคนนั้นจะเป็นอโปนะ จะได้ตี เฮ้ยต้องล็อกประตูก่อน เออยังไม่อ่านกฎข้อ3เลยกฎข้อที่3หากมีคน โอ้ย กฎข้อที่3หาก น้องคุณ กำลังเข้ามาคุณ ต้องนั่นครับ เอาสวัสดีครับโบ ของอะไรอยู่ของใครอยู่นู่นนายไปเอาดิ
ฉันของฉัน
ฉันได้เงินมาด้วยนะเมื่อกี้ เนี่ย
แล้วขอเปลี่ยน
เดี๋ยวเอาเงินมาตรงนี้ โอเคเรียบร้อย
แล้ว pickaxe ฉันนะ
ฮะ
pickaxe ฉันนะ
pickaxe เหรอนี่ไงเดี๋ยวฉันให้เอาไป
pickaxe แล้วก็ไอ้นั่นเนี่ย pickaxe แล้วก็ดาบ
ด่าบอกว่านายได้ไปแล้วดิ
ไม่ใช่แล้วขวด
ที่คุณเหรออ๋อ pickaxe ฉันอยู่นี่ เฮ้ยเจ๊ก่อนเขาบอกกฎข้อที่3ตอนตี 1นะ จะมีพี่สุดโตปวดท้อง อ้าวแล้วฉันเป็นพี่สุดโตได้ดิอโป นายควรทำฉันควรทำยังไงดีอ่ะ
นายต้องกินอะไรสักอย่างอ่ะที่มันเป็นแอปเปิ้ล
ไม่มันบอกว่าผมต้องขี้อย่างเดียวงั้นเดี๋ยวฉันไปขี้ก่อนนะบ๊ายบาย งั้นเดี๋ยวปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย เดี๋ยว ฝากด้วยนะโบมันจะมีคนนั่นอ่ะใส่ชุดแบบนี้เดี๋ยวฉันนั่นใส่ชุดให้ดู แต่ฉันไม่ใช่ผู้หญิงก็ดิ ฉันใส่ไม่ได้ มันจะมีผู้หญิงอ่ะใส่ชุดสีชมพูนะโบแต่เสียงเหมือนผู้ชายเป๊ะเลย มันจะเปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆแค่ไหมอะโบ งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนแล้วกัน
โอเค
โอ้ย ฉันบอกขี้งั้นเดี๋ยวเอาของมาให้อาโปก่อนแล้วกัน นี่ของของอาโปเนี่ย บึ๊บอาโป เอาของนี้มาให้นาย ที่เกี่ยวข้าวเฮ้ยโอ้โห ขี้ก็จะแตกจะไปก่อนนะไปก่อน ไอ้อันนี้นี่ของนายของนายเอาไปเลยไอ้นายเข้าไปในร้านนี่ โอ้ย โอ้ยอาโปฉันขอเปลี่ยนชุดก่อนนะเฮ้ยฉันว่าฉันต้องไปขี้แล้วปูบ๊ายบายก่อนนะ
เออ
ฉันนี่ขี้เสร็จแล้วเดี๋ยวฉันเปลี่ยนชุดดีกว่าเป็นอโปเนี่ย ใส่ชุดเหมือนอโปไม่เอาดีกว่าฉันอยากใส่ชุดเนี้ย ใส่ชุดเดิมเนี่ย ฉัน เอ้ยเดี๋ยวฉันโทรหาอโปดีกว่าฮัลโหลอโป
ฮะ
เมื่อกี้ฉันว่านายเจอสิ่งแปลกๆแล้วนะ
ใช่
ช่วงมันจะตอนเช้านั่นแหละขอให้ตอนเช้าเร็วๆ เฮ้ย อย่ามาอย่ามาอย่ามากันนะ ไปไปอย่ามาเถื่อนอย่าเล่นไม้ครับเดือน ไปชุบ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  ทีหลังอย่ามา
กฎข้อที่สองกฎข้อที่สุดท้าย
สี่ใช่ไหม
จะมีคน ใส่เสื้อ
นี่เริ่มก่อน
สีอะไร
ทุกตัวมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อย
อโป
เริ่มตั้งแต่
ๆใส่เสื้อสตีฟก่อน
ดูโหนกระแสลูกตำรวจชวนลงทุนนครปฐม
ลูกค้าหายไปไหน
ก็เนี่ยถูกชวน
ฉันหิว
ปายก็เลยใครเป็นคนชวนเหรอคะ
ลูกค้า
ของพี่ เพื่อนชวน
เฮ้ย
เพราะไม่รู้จักเท้าเป็นการส่วนตัวของ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะยอมเสียสละชีพ
เยอะไหมภาพพจน์ดีอยู่ ของพี่ที่ชวนไม่รู้จักเท้าเป็นการส่วนตัว
เรียบร้อย
ไม่มีใครชวน
แดง
เปิดเพื่อนตัวเองอีก
ฉัน เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นใจ เราจะร่วมใจเคารพธงชาติเพื่อความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นอั่งเปา ประเทศประทุยกินมะเขือประชาชาติไทยเด็ดเด็ด เอ้ยไปก่อนเอ้ยอโปฉันลืมอโปไปเลย
พี่เพื่อนชวนการันตี ให้ยัน
เรียบร้อยอ่ะอโป
ตามอะไรให้
มันจะมีใครใส่ชุดสีอะไรนะ
ของกูก็ยังตามไม่
เอ้ยใครอะครับสวัสดีครับ
ก็เลยถามว่ามีอะไรโทรมานะ
สวัสดี
เฮ้ย
ใครชวนเล่น
กฎข้อที่สี่
ดีกูเงียบมานานแล้วพูดอย่างนี้เลย
กฎข้อที่สี่จะมีคนใส่ชุดสีเขียวให้คุณ แอบไม่มิดชิดเขาจะดีเลย์แป๊บหนึ่งเฮ้ยเขาเปลี่ยนชุด มันจะเปลี่ยนชุดไปมั่วๆถ้าเป็นสีเหลืองให้คุณรีบวิ่งหนีคุณต้องรีบวิ่งหนีเลย เฮ้ย ฉันต้องรีบวิ่งหาที่แอบก่อน
แชร์ตีกันเองซะงั้นไม่รวมกันไปฟ้องยึดทรัพย์อะไรเงี้ย
เฮ้ยลืมไปดิ ไม่มี
ชัดเจนไอ้นี่ใครพิมพ์
เฮ้ยมันมีห้องใต้ดินอยู่ฉันต้องแอบแล้ว
เพราะเท้าโกงทุกคนไม่ได้แค่ คนใดคน
ฉันต้องแต่ฉันจะขึ้นไม่ได้ดิงั้นเดี๋ยวฉันแอบตรงนี้แหละ อย่าเพิ่งนะ ฉันต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน
ไปไถ่โฉนดให้ก็ได้แต่เห็นว่าทุกคนโดนกันเยอะก็เลยยอมไถ่
เฮ้ย
ตึง
โฉนดให้เท้าเอาไปเข้าธนาคาร
ตึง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 
สรุปก็โดนเท้าหลอกเหมือนกัน
ตึง
ตอนเท้าได้เงินมาทำเป็นเงียบ
ตึง
รู้อีก
เฮ้ยฉันต้องพยายาม
ตึง ตึง
ตัวจริงๆก็ทำได้แต่ไม่ทำ
ฉันจะ
แต่นี่บอกใจดีจ้ะ
ฉันได้ยินเสียงเขา
ถ้าวันนั้นเราไม่ถ่ายเราก็รอดเราโดนไป400,000 หาเงินไม่
เฮ้ย ฉันควรทำยังไงดี แต่ตอนฉันขอหลับก่อน
ก็ไม่ควรโทษกันหรอกครับ
โอ้ยฉันง่วง
แบบนี้ตอนได้ก็ไม่ได้แบ่งมาคน
โอ้ย
ได้ก็ได้กัน
ฉันขอหลับก่อนแล้วกันนะ
พลาดก็ไม่
ทุกคน นี่ฉันรอดได้ไงเนี่ย
คุยสมบัติสมนวนเยอะอีดอก
เฮ้ยเดี๋ยวฉันต้องลงไปช่วยใครแล้ว
อื่นคุย
อันนั้นใครอ่ะ
เหี้ยโทษอีกว่ากูชวนเล่นดอกมึงเล่นของมึงเองตอนได้มึงไม่ได้
อ่ะ
ฉันยังฮะอโปนายลงไปข้างล่างได้ไงอ่ะเฮ้ย
ไอ้เนี่ย
ฉันเจอพี่อีกคนที่
นั่น มันตัวเหลือง
อี
นั่นมันตัวเหลืองเมื่อวานนี่
เดี๋ยวไป
ฉั
โพสต์ในเฟซอีกเปล่ายังไม่รู้ยังไม่เห็น
นคืออโปอังเปา
นายเปลี่ยนชุดเฉยๆเหรอ
ไม่ใช่
แต่เมื่อคืนฉันเจอจริงๆนะ
เมื่อคืนฉันเจอใครไม่รู้อ่ะตัวสีเหลืองอ่ะวิ่งตามนายอยู่อ่ะฉันเห็นอยู่
เฮ้ย แต่นายแอบเนียนมากเลยนะ มาเร็วนาย
เอ้ยรถเปา
มาเร็วมาเร็ว
เฮตีเลย
มาเร็ว มาเร็วเฮ้ยทุกคนเสร็จแล้วเฮ้ยอโปนายกลับบ้านก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันคุยกับหัวหน้าเอง โอเคทุกคนจะจบแล้วนะเฮ้ย
พวกเราเอาชีวิตรอดยังไงเนี่ย
ฉันอยากจะรู้มากเลยว่า นายงั้นนะฉันกลับบ้านก่อนนะอะไรก็บายบาย ก่อน โอ้ย
สมบัติสำนวน
อโปนี่เดี๋ยวฉันไม่คุยกับหัวหน้าก่อนแล้วกันนะ
อะไรนักหนาเดี๋ยวมาเอาอีกแล้ว แล้วก็รู้นะว่ามาคุยในกลุ่ม
มาแซะ
พอมีเรื่องอะไรมาแซะแล้วก็ออกมาแซะแล้วก็ออกกี่รอบ
โอ้ยเฮ้ยแต่ฉันว่าหัวหน้ากลับมายังอ่ะเอออังเปา
เดี๋ยว
อังเปา
ครั้งที่แล้วไอ้ปลายก็กัดไปไง
อังเปาป่าอุ้ยเฮ้ยอะไรครับหัวหน้า
เห็นเอาอีกแล้ว
โอ้ยนายจบงานแล้วเหรอ
ให้เขารู้กันไปเลยในกลุ่มแบบว่ามึงไอ้นี่แซะใคร
นายฉันยินดีด้วยนะว่านาย
มาแซะก่อน
ฉันยินดีด้วยนะว่า นายอ่ะเป็นคนแรกเลยนะเฮ้ยจริงเหรอครับเฮ้ยเย้แต่ที่จริงฉันจะฆ่านาย
มันส่งไลน์มาแล้วโทรไปโทรมา ที่รัก
ฉันน่ะ
หรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้
จะฆ่านายอยู่แล้ว
บอกไม่
แต่
เห็นดิ
ฉัน
ไม่เห็น มากินข้าวยัง
ไม่ใช่มันอยู่ในกลุ่ม
นายอ่ะ
แต่ว่าคนอื่นเขาลงไลน์ไปส่วนตัวเลยตอนแรกเปิ้ลกะว่าจะไม่เล่นในกลุ่มไง
อยากเจอดาบฉันไหม
ไม่
ไลน์ส่วนตัวมันไม่อ่านไง
เอาล้อเล่นแหละฉันจะมอบดาบนี้ให้นายเป็นเอกลักษณ์จริงเหรอครับ
สารลูก
อ๋อ
มัน
ไปกลับไปได้แล้ว
วนหลายรอบมากเลยอะไลน์
แล้วฉันจะฆ่านายย่าฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่โดน
ย่าฮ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 ่าอ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ย
ไปเรา เดี๋ยวอีกประมาณ10 นาทีนะลูกนะ
เฮ้ยเฮ้ยต้องตี
อ่ะเปาครับ
ครับ
อีก10 นาทีนะครับ
เออ
เฮ้ยต้องตีต้องตีต้องตีเฮ้ยเรียบร้อยฉันไปกันแล้วนะอโปฉันไปหานายแล้ว สำหรับวันนี้ฉันว่าต้องรีบไปแล้วนะ เฮ้ยแต่ฉันทิ้งของไว้ตรงนี้ดีกว่าเจ้าของร้านแปลกๆนะเว้ย ฉันมันต้องโทรหาอโปแล้ว
ตืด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 
ไม่มีอะไร
อโปมาร้านเดิมหน่อยดิ
ตืด
อยู่แล้ว
เฮ้ยฉันเอาของมาให้นาย
เอามา
อะโบ นายรู้ไหมว่าหัวหน้าร้านเป็นอะไรก็ไม่รู้
เออแปลก
นายแอบอยู่ที่ต้นไม้เหรอ
ๆเออ
อะโบ นายนายใช่ไหม
ขอ
ไปทุกคน
ดาบหินหน่อยดาบหิน
การ์ตูนจบแล้วนะ
ดาบหินเฮ้ยดาบหิน
โอเคดาบหินให้
ขวานหินด้วย
ขวานหินเหรอโอเค ทุกคนการ์ตูนก็จบแล้วนะครับ โอ้ย
งั้น
โอ้ยจอนก่อนจะจบนี่ฉันก็ต้องทำอะไรนะโบเนี่ยฉันประจำเลย
ตายดิ
โอ้โห ตายประจำเลยฉันเนี่ย งั้นทุกคนขอให้โชคดีนะทุกคน นอนหลับฝันดีสวยๆหล่อๆถ้ากดไลค์และกด Subscribe ช่อง AP21 ใช่ไหมอโป
ใช่
และอโปอาจจะสร้างช่องใหม่ด้วยนะทุกคน ลองดูหน่อยทุกคน ทุกคนต้องเชื่อผมนะว่าทำงานเนี่ยโคตรยากเลย งั้นโอเค คือผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าผู้ติดตามทำไมใจร้ายอย่างขนาดนี้ ไม่ติดตามเลยโหเฮ้ย ขึ้นมาแล้วบึ๊บงั้น เดี๋ยวเราจะกระโดดจบคลิปกันอโป นับ3 2 1ให้น้องๆเขาฟังหน่อย
หนึ่ง สอง สามกระโดด
อันนี้ก็ bye bye
ให้ชีวิตมีชีวิตรอด
โอกาบีดาเซโดดา
ใช้ได้ไงเนี่ย
โอกาบีดาเซไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวน้องๆก็เห็น ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไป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 เฮ้ยต้องเกียร์เด็กเกียร์เด็กเกียร์เด็กไปก่อนนะกัน bye bye บรับบรับ